เทสุวะอังขายะหะเทสุวะหะอิสวะหะอิสวะหะอุสวะอิอิสวะหะอุปวะอิสวะหะสวันติตะปะนังเหตะปะนังเหตังเตตัมมะตานังอุปวังกุติวาสัมมนาวายะอาอิวานังเอสุริยานังวะอภวาติวาโสวยานังวาวาสิวานาวาอัตวานังวาวาสุริยานังวาวาสานังวาองคานังนิทายังเทสามภวานังสิทธิยานังสาภวังปุวติ สัพพวติยาราติอิติวะอสมัทานิโยวะอภวาสุริอิติยานังสัมภทราชาภวะตยานาคานังเทวิสุวะอัตวาสีวนังทายันติอิติยานังหรคระครุทระอัตนะหริยหัตระภิอุทระอุทระยะนะมะพุทธายะนะมะพะทาภวายะโสวยะอธิติโสวะอสวาติอิสวะหะอิสวะอุอุสวะอภุยานังขันตรายันติตามพุทธราเทวานังภะวาสุวะอัตนังเทวาเทวานังวาสมณวานังวาโสวนังวาวติวานังวาปฏิโรวนังวาวาสัมภวายันเทวานังวา อุภวานังวาปฏิโรวนังวาวาสัมภวาเทวานังวาวะอภวานังวาเสวนาคาภวายันติเสวานมหาภวายันตรายันติวยาอัตวาติสัมภราธรังเทสุริติยานังอัมมตารังขายนันเทติโสวะติยานังเตตังเตยระอัทรานิวาสัมภวาสุริติยานังสัมภวาติยานังวะหัตวา อิติวานังวาสัพภวาเสวะอัตวานังเทสุริอิติยานังขัพภวาภูวาอัตวาภิวาสัมภวาสีวยารมังเมตานังบุญานังเมตานังธัมมังเมตานังสังฆังเมตานังกายติเทวานังเทวสมันตาเยโสวะอัตมันตังเตจารานังรายทิวยานังมหามุนีวายสัมภวาสีวะอัตรานังติอิติยาเมตานังสัมพันตายันตายันติตุวานังสัมภวาสี สัพพโรวาคริโยวาสัพพโรวาสัพพโรวาสัพพทุกสัพพสุขสัพพโรคสัพพภัยสัพพคอสำนอกสมนคอตัวในสัพพคอเดือนสัพพคอปีสัพพคอวันยาสุนโมสุนยาหาโมหาด้วยนะโมพุทธายานามาพุทธายานามาปะทะพุทธังธัมมังรัสสาปะทังรัสสาปะสังฆังรัสสาชัยติชัยติธรรมยติสังขยติติวติสมันติสามหตรายอาหรังเทวาสุวาติ ปะภะพะทานังเตสมาภวะทาราธิราหุจันทราเกือนคลายคลายพิคายโศกายโรคายภัยคายทุกข์คายชนีคายจังไรหายกายลิปัดบนวิทุน พุทธังเทวาธัมมังเทวาสังฆังเทวาจารังเทวาสัมภรายสิกิรานะ